วันนี้สวัสดี FC นะครับ นี่ก็ช่างชัย ATM Shop นะครับ ATM Shop สุรินทร์ วันนี้มาว่าด้วยเรื่อง ดีดเฟรมครับดีดเฟรม มาด้าฟอร์ดนะครับ มาด้ากับฟอร์ดที่เป็นเกียร์ออโต้ 6R80 นะครับตัวนี้ ถ้าซื้อใหม่ก็ตัวหนึ่งก็เกือบหมื่นนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาการ DIY หรือซ่อมมันนะครับ ใช้อะไรเก่าๆที่มีอยู่ในร้านนะครับ ช่วยลดต้นทุนให้ลูกค้า อย่างตัวนี้ก็ สแกนออกมาว่า ตัวอุณหภูมิน้ำมันเกียร์บกพร่องนะครับ เราจะเปลี่ยน อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้ครับ เราแกะมาละ จากเศษซากครับอันนี้คือซาก ของเก่าลูกค้าที่มันเสียนะครับ ตัวนี้เสียตัวนี้เสียนะครับ ตัวเซนเซอร์ output ตัว speed sensor output มันเสียเลย มันค่อนข้างจะซ่อมยากนิดนึงแต่ก็ซ่อมได้ แต่ไม่คุ้มค่านะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว เหลือเศษเก่าอยู่ก็เลยได้เอามา featuring ใส่กับตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ มีหมด3ตัวครับ ตัวนี้ มาด้วยอาการ นี่ครับ สวิตช์เกียร์ ตำแหน่งเกียร์บกพร่องไม่ขึ้นนะครับ ในส่วนตัวนี้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ turbine อยู่ด้วย เราก็เปลี่ยนเป็นชุดก็ถอดจากอันนี้เหมือนกันถอดจากอันนี้มาใส่ได้แล้วครับ save cost ลูกค้าครับ อันนี้แก้ตามอาการก่อนนะครับอันนี้ก็ ส่วนเคสนี้ก็รับจบอยู่ที่เริ่มต้นที่ 5,000 นะครับ ทั้ง2เคส รับจบที่ราคาเดียวกัน ที่ 5,000 ไม่ต้องเสียเป็นเงินเป็นหมื่นนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนมัน นี่ครับสวิตช์เกียร์ครับสวิตช์เกียร์ สวิตช์เกียร์ อันนี้โมดูลเกียร์ อันนี้สวิตช์ turbine แล้วก็ตัดมางี้เลย นี่ครับง่ายๆไม่ยาก ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้พจนานุกรมของ ATM Shop นะครับ เครื่องเกียร์ออโต้ไว้ใจเราได้ประกันให้1 ปีครับ ส่วนเคสนี้ประกันให้6 เดือน ยินดีดูแล ยกเว้นค่าสไลด์อย่างเดียวครับยกมาเอง มาถึงอูดูแลเต็มที่ครับ ก็อันนี้ก็จบไปละเรียบร้อยตัวหนึ่งเสร็จไปหนึ่งนะครับ ลดต้นทุนไปได้ประมาณเกือบหมื่นนะครับ พร้อมค่าแรงค่าอะไรทุกอย่าง มันจะมีค่าอะไรบ้างการติดตั้งตัวนี้มีหนึ่งละ อยู่ที่ลูกค้าจะทำหรือไม่ก็มีน้ำมันเกียร์ มันเกียร์ตกไปเท่าไหร่ละ รู้กันอยู่ครับประมาณ 3-4 พัน รองเกียร์ แล้วก็ปะเก็นอ่าง ปะเก็นอ่างเนี่ยบางทีไม่เสียแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะมันนิ่มเนื้อยางนิ่มอยู่ก็ใช้อันเก่าไปได้เลยลดต้นทุนให้ครับ ไม่ต้องกลัวรั่วซึมครับ ดูแลให้ถ้าซึมก็ว่าตามซึมนะครับ แก้ไขให้ทันที ไม่ใช่ปัญหา นี่ครับ ไม่มีขายนะครับ หาเอา เก็บเสร็จๆตอนนี้นะครับ เรื่องเกียร์ออโต้ฟอร์ด ไม่ได้ยากครับ ไม่ต้องกลัวแพงครับ มาปรึกษาก่อน รู้เรื่องนะครับ ช่างชัย ATM Shop Automotive Technology Maintenance Shop นะครับ 0987569159 เบอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ 24 ชั่วโมงโทรหาได้